ครับ กราบสวัสดีครับ ผมได้กลับมาที่แปลง ข้าวเหนียว 105 กข ข้าวเขี้ยวงูนะครับ ก็ตอนนี้แปลงเขา เต็มที่แล้วนะฮะเต็มหมายถึงว่า นี่ฮะ ก็กำลังจะออก สีเป็นสีทองนะฮะกำลังเนี่ย บางช่อก็เหลืองอร่ามอยู่ครับ นี่ฮะ ตรงนี้แปลงหนึ่งแปลงสองนะฮะเป็นข้าวเหนียว ทั้งหมดเลยนะครับเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงู เนี่ยท่านดู ครับส่วนด้านหลังผมนี่จะเป็นข้าวหอมมะลิ สีสันจะต่างกันนะฮะข้าวหอมมะลิบางช่อก็ สุกแล้วนะครับ กลางเดือนนี้ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ นี่ฮะนะ สองแปลงที่ติดกันนี่คือ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับผม ท่านดูนะฮะรวงข้าวก็ถือว่าใหญ่ ครับ ผมจะไม่เลยเข้าไปหรอกฮะเดี๋ยวจะเป็นการ เดี๋ยวเท้าไปโดนแล้วก็ รวงข้าวจะร่วงนะครับ เดี๋ยวชาวนาก็จะโกรธเอา <laughs> ขออยู่ห่างๆ <laughs> ครับวันนี้จะขอถ่ายข้าวเหนียวเขี้ยวงูให้ดูก่อน ท่านดูนะฮะสวยมากเลยคือข้าวเหนียว ลักษณะต้นจะต่ำกว่าข้าวหอมมะลิ นี่ฮะเนี่ยท่านดูรวงเนี่ย กำลังอีกสักไม่ประมาณผมว่าไม่เกิน10 วันครับ แปลงเหล่านี้นะฮะที่เห็นสุดลูกหูลูกตาของเราเนี่ย จะกลายเป็น ทุ่งรวงทองนะครับเมื่อถึงวันนั้นผมจะเก็บภาพเหล่านี้มาเป็นของฝันของฝากให้กับFC ของผมอีก ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนนะฮะ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับกดติดตามด้วย คือวันๆหนึ่งก็ ง่วนอยู่กับ <laughs> พืชเกษตรนี่แหละที่ถ่ายให้ท่านดู ครับ นี่ฮะดวงอาทิตย์ก็ประมาณเกือบ4 โมงแล้วนะครับ คล้อยต่ำท่านก็จะเห็นเมฆฝนนะฮะก็ตอนนี้ ถ้าพูดก็คือพายุเข้า เพราะเมื่อช่วงกลางวันก็ยัง ลมแรงเหมือนกับฝนจะตกแต่ก็ไม่ตก แต่ไม่แน่นะฮะคืนนี้อาจจะตกก็ได้ ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม